ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายพิพิธ รัตนรักษ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต2จังหวัดสุราษฎร์ธานีพรรครวมไทยสร้างชาติ กับผมขอหารือท่านประธานสภาสักหนึ่งเรื่องสองสามประเด็นครับท่านประธาน เรื่องแรกคือเรื่องแรงงานต่างด้าว ของการช่วยเหลือของนโยบายของภาครัฐในเมืองท่องเที่ยวเขต2ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ครับเขต2ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีประกอบด้วยอำเภอเกาะสมุยอำเภอเกาะพะงันตำบลเกาะเต่าอำเภอดอนสักและอำเภอกาญจนดิษฐ์ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี เริ่มแรกกับผมต้องขอชื่นชมกับนโยบายของรัฐบาลเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องกระทรวงการแรงงานกระทรวงแรงงานและ กับคณะกรรมการกระทรวงแรงงานเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกท่านที่ให้ความสำคัญกับเขต2จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นจังหวัดนำร่อง1ใน8จังหวัด ที่กระทรวงและรัฐบาลให้ความสำคัญในเรื่องของการให้บริการในเรื่องของการจัดตั้งศูนย์ CI หรือเรียกว่า ซีติเกตเป็น ต้นแบบหรือ เป็น เครื่องมือที่บริการหนังสือรับรองสถานะบุคคลสัญชาติเมียนมาในเรื่องของแรงงานนโยบายของภาครัฐถือว่าแก้ปัญหาตรงจุด กับปัญหาที่เกิดขึ้นภายใต้การกำกับดูแลและความเข้าใจปัญหาในทางปฏิบัติอย่างแท้จริงของรัฐบาลกับผมขอขอบคุณและขอชื่นชม ประการที่สองนั้นประเด็นที่สองนั้นคือกับผมขอ ศึกษาและที่ให้รัฐบาลมีการแก้ไขคือเรื่องของผลกระทบที่เกิดขึ้นคือเรื่องของแรงงานต่างด้าวกับผู้ประกอบการในพื้นที่เขต2ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีคือประเด็นนโยบายของภาครัฐ ที่ออกนโยบายข้อกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆในทางปฏิบัตินั้นในเรื่องของอาชีพในเรื่องของงาน ต้องยอมรับว่าแต่ละท้องถิ่นแต่ละอำเภอนั้นความต้องการ ในเชิงนโยบายไม่เหมือนกันนะครับแต่หน่วยงานของภาครัฐ ได้ออกไม่ตรงตามวัตถุประสงค์บริบทของพื้นที่แต่ละอำเภอทำให้หน่วยงานเจ้าที่ในทางปฏิบัตินั้นปฏิบัติเกิดความขัดแย้งระหว่างผู้ปฏิบัติ เจ้าที่กับผู้ประกอบการนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างหนึ่งครับประการที่3นั้นคือปัญหาของด้านการศึกษาของลูกหลานแรงงานพม่าแรงงานต่างด้าวที่มาอยู่ในอาณาจักรไทยถือว่าเป็นปัญหาที่ เป็นภาระของท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.หรือเทศบาลรับภาระอยู่ผมคิดว่านี่คือเป็นปัญหาที่ ให้หน่วยงานของรัฐมีความจำเป็นที่จะต้องแก้ไขในระยะสั้นหรือระยะยาวให้กับหน่วยงานของท้องถิ่นด้วยครับและประการสุดท้ายก็ในเรื่องของประเด็นในเรื่องของสัญลักษณ์เครื่องหมายภาษา ต่างๆที่เป็นภาษาของแรงงานต่างด้าวมีความสำคัญที่ต้องให้แรงงานต่างด้าวซึ่งใช้ยวดยานพาหนะในการขับขี่จะต้องศึกษาว่าสถานที่ต่างๆที่มีความสำคัญในเรื่องของสัญลักษณ์เครื่องหมายให้มีความจำเป็นเพื่อเป็นการลดอุบัติเหตุป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ กับผมสุดท้ายนี้กับผมต้องขอขอบคุณท่าน ทางรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกด้านนะครับ ที่เป็นฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับแรงงานต่างด้าวกับผมในฐานะเป็นตัวแทนของพื้นที่เขต2ต้องขอ ความอนุเคราะห์แก้ไขปรับปรุงบางเรื่องบาง สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันด้วยความเคารพขอขอบคุณท่านประธานมากครับขอบคุณมากครับ